สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ ทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งขณะนี้เวลา 14 นาฬิกานะครับ 15 นาทีนะครับ ก็มีพี่น้องที่ท่านมารอ นะครับกราบไหว้ขอพรนะครับ นะครับ จุด หมายปลายทางก็คือ เขาพนมรุ้งนะครับเหลืออีกอยู่ประมาณ 30 กว่าโล ใกล้จะถึงแล้วนะครับ
ไปไหนหลายวัน
ครับพระอาจารย์ ไป อัน เอาหุ่นแตงโมครับพระอาจารย์ เอาหุ่นแตงโม ไปขึ้นร่องบักแตงโมครับ กำลังเสร็จงานเมื่อวานนี่
นึกว่ากลับไปแล้ว
ครับ พี่น้องมันก็ว่าอยู่โอ้ย คือไปถ่ายแค่แป๊บเดียวเองเพิ่นว่า ผมก็เลยว่ามาเฮ็ด <laughs> ขออนุญาตไปเฮ็ดธุระก่อน <laughs> เคยแต่ไปย่างกับหลวงตาบุญชื่นครับพระอาจารย์ กำลังมีโอกาสได้มาย่างนำพระอาจารย์จรัญครับ
สาธุสาธุ สาบารมี
ครับ ถ่ายได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเพิ่นได้เบิ่ง ตั้มดั้มซิ่งครับพระอาจารย์ ครับผม
ใช่ครับรถอ้วน
<laughs>
ไปแน่ไทยเนี่ย ขับรถ ไปเนี่ย พระผู้ใหญ่เนี่ยนะเดี๋ยวนี้
ครับ บ้านกวดอีก24กิโลนะครับ
แกงโคตรซิ่งไปใส่หลักแกงโคตร
บ้านกวด24กิโล นะครับ อีก24กิโลเข้าเขตอำเภอบ้านกวด นะครับ
เนียนน้อยก็พอมาแล้ว
คุณอาจารย์คนนี้น้อยมาหรือยัง
ได้แล้ว ไอ้ทีไปไหน
วันนั้นก็ผีนั่นน่ะ โอ้ไปนอนที่ พูดปวก นอนอยู่กับผมเลยไอ้ที่เป็นบ้าอยู่
ครับด้านหลังนะครับพระคุณเจ้าเหลืออีก หลายรูปนะครับที่ท่าน เดินธุดงค์ตามมาด้านหลังเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศท้องฟ้า
มันไม่ค้นหาคือว่าเห็น
บรรยากาศท้องฟ้าเหมือนฝนจะตกลงมาแล้วนะครับตอนนี้ ครับพระอาจารย์ จะขวบแล้วครับพระอาจารย์9 ขวบ
วัดภูเงินศรีสะเกษ
ครับ9 ขวบนะครับพี่น้องญาติธรรมทุกท่าน เดิน
ปาดหน้าปาดหลังอยู่
ธุดงค์มาพร้อม
ช่วงบ่ายก็อยู่หลัง
นะครับ พระอาจารย์นะครับ
นิดหน่อย นิดน้อย
มีเครื่องอัฐบริขารนะครับ เดินตั้งแต่จุดเริ่มต้นแล้วเปล่าครับอาจารย์
ประมาณที่3เราเดินได้ประมาณ3-4 วัน
ครับ
เดินได้กันเก่งกว่าพระอยู่
<laughs> เนี่ยครับ แล้วอีก ไม่นานแล้วนะครับอีกประมาณ3 วันนี้ก็น่าจะถึงแล้ว
20 กิโล20 กิโลกัน
<laughs> ครับ
ครับยัดใส่บาตรก็ครับ
เอาเปรียบพระเลยพระใส่เกิด
เข้าแถวด้วยนะครับเข้าแถวด้วย
ร้อน
ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับก็จะ ถ่าย อัปเดตให้พี่น้องรับชมนะครับ ในช่วงที่พระอาจารย์ท่านได้ธุดงค์ นะครับว่าผ่านจุดไหนเส้นไหนบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ